มาวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะผมได้ทำการสะสมตั๋วตู้ธรรมดาเนี่ย 94 ตั๋วแล้วนะ จริงๆผมกะจะสะสมไม่ครบ 100 ตั๋วแต่แบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะมันอยากเปิดนะผมแบบคันจะจัดอะไรเงี้ยผมก็เลยเปิดเลยวันนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็อีก 6 ใบเนี่ยก็รอครบแล้วค่อยเปิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราจะเปิดทั้งหมด 90 ตั๋วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรบ้างนะผม โอเคครับผมมาเริ่มที่ 10 โลแรกเลยฮะไป ทองไหมทองไหม มา โอ้โหม่วง ม่วงมาอุ้ยทองว่ะทองว่ะทุกคน เอ้ยตัวเดียวก็เอา ตัวซ้ำก็ได้หรือพิวกิมก็ได้ เอลิเชียน ตัวอะไรเอ่ย โอเค ดียอดรักนักฆ่านะผม2 ดาวแล้วนะฮะ โอเค ขาดอีกดาวเดียวเราจะทำการปลด3ได้นะ ไปอีก10โรนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะโลนี้ โอเคเกลือฮะ skip โหไปไวเหมือนกันนะเนี่ย30ฮะ เดี๋ยวดิจะมีอะไรไหม เริ่มเกลือละ โอเค skip 40ครับ สะสมโคตรนานแต่เปิดอะแป๊บเดียว มาเดี๋ยวเราดึงจากข้างบนลงมาบ้างดีกว่า โอ้โห โอเค50ครับ ขอสัก2ตัวได้ไหมอ่ะเฮ้ยมาอยู่อันเนี้ย เฮ้ย โหม่วงโคตรเยอะ พิวกิมก็ได้ตัวซ้ำก็ได้ พิวกิม เฮ้ยพิวกิมมาจริงว่ะ เลดฮูด เลดฮูดป่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าโหล เลดฮูด โอ้ my god เหี้ยเกิดบุยบุย เฮ้ย โอ้ my god ไม่คิดว่าจะได้เฮ้ยคุ้มเร็วคุ้มเร็วทุกคน โอ้ my god โอเคโอเคโอเค โอ้ยมาสถิตที่ไอดีผมแล้วนะเรดฮูด เดี๋ยวปั้นเลย ยินดีต้อนรับนะฮะลูกรัก ไปกันต่อครับผมเท่าไหร่ละ60แล้วใช่ไหมโอเค ไปอันนี้คือเกลือนี่ผมไม่อะไรแล้วนะเอ้าทองอีกเหรอ ทองอีกเหรอโอ้โหมารัวๆคราวนี้จะเป็นใครพิวกิมหรือเปล่า เลดฮูดอีกตัวไป ใครมาใครมาฮัลโหล ฮัลโหล ตัวซ้ำก็ได้มิซิลิส มิซิลิส เอ้ย ลิตเติ้ลเหรอ ครบ3แล้วอะดิทุกคนโอ้โห เป็นการเปิดกาชาที่โคตรดวงอะรอบเนี้ย ครบ3แล้วลิตเติ้ลผมอะโอ้โหได้ปลด200แล้วนะครับทุกคน ไป อีก10 roll นะฮะ roll ที่70ป่ะ70หรือ80ผมก็ไม่ได้นับแล้วนะครับดีใจเกินไป มา เฮ้ยเอ้ามารัวๆดิโหทองเยอะแยะเลยแบบอารามแท้ โอ้ มาอีกตัวหนึ่ง อ้าวพิวกิมพิวกิมหรือ สายการผลิตอื่น เททรานะฮะ ใครเอ่ย โอ้โหอลิสเหรอ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อลิสก็ได้อลิสก็ได้ทีมยิงทะลุต้องการเธอ ไป roll ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ จัดกันไปยาวๆ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค skip หมดยังเอ้ายังไม่หมดน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้น่าจะ90ละ โอ้ หมดนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ หมดแล้ว โอเค อ่ะก็ถือว่าคุ้มค่าทุกระเบียบนิ้วนะทุกคน เรดฮูดมาแล้วนะครับผมแหม ตัวตึงระดับไปได้ทุกทีมนะยิ่งทีมยิงทะลุเนี่ยยิ่งเป็นตัวที่แบบเขาหากันให้ควักอ่ะ ยินดีต้อนรับนะ สาวน้อยมาเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการแลกแม่พิมพ์มาแล้วนะผมจากที่ผมเปิดกาชาเกลือๆไปเมื่อกี้นะก็ได้รวมๆแล้วได้2ตัวนะครับลุ้น SSR 2ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรนะครับจะคุ้มอีกหรือเปล่านะครับ ไป เอาครับผมเททรา ใครเอ่ย โอเคฟลัวกวางเหรอโฟกวาง น่าจะเกลือนะฮะ เอ้าเราได้บลองอะดิเฮ้ย โอเค โอเคอยู่พี่ชาย โอเคครับบลองผมก็เล่นนะเป็นทีมหลักผมเลยแหละบลองตอนเนี้ย โคตรแจ่ม ไล่อัพก่อนเลยนะครับเท่ากับว่า ผมไม่ต้องไปแลกลิตเติ้ลแล้วนะตอนเนี้ยผมก็ไปแลกตัวอื่นอาจจะเป็นนากะหรือไม่ก็อลิสนะครับผมเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่า ตัวไหนขาดนะครับในการที่จะปลด3เนาะ ตอนนี้ผมก็มีตัวปลด3ใน ID เนี่ยทั้งหมด2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ D Killer ไว้ขาดตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวใช้แต้มแรกก็ได้เนาะ รอมันวนมานะครับ ก็น่าจะได้เป็น3ตัวละนะครับผม แล้วก็ เมื่อกี้ได้ตัวอะไรมานะ อ๋อ บรอนซ์ โอเค บรอนซ์นะครับ โอ้โห น่ารักสุดๆ ไป มีอะไรให้เราต้องทำอีกไหม แน่นอนครับว่าต้องอัพ skill หมวกแดงดิ ใส่ของเลยนะฮะ โอ้โห ยินดีต้อนรับนะ สาวน้อย สาวน้อยหรือเปล่า อ่ะก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้นะผมก็รู้สึกว่าผมดวงดีกับเกมนี้เก๋มากเกมมันเลือกผมจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้เล่นต่อยาวๆแน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปเปิดกาชาอย่างนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
また会いましょうというのまじない、誰かの声がして目が覚めた。